แม้ว่าการขอปรับขึ้นราคาน้ำนมดิบเนี่ยจะเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับเกษตรกรนะครับแต่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับหรือว่าแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาทั้งหมดเท่านั้นครับประเด็นนี้คุณไพฑูรย์ ธุรพันธ์ได้มีโอกาสไปฟังเสียงสะท้อนของตัวแทนเกษตรกรโคนมรุ่นใหม่นะครับที่เขาลุกขึ้นมาแล้วก็เสนอทางออกในการแก้ปัญหานี้ทั้งระบบครับ
ลูกวัวที่เราเลี้ยง วัวสาวที่เราเลี้ยง
นี่คือฟาร์มโคนมในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่เคยได้รับคัดเลือกเป็นฟาร์มต้นแบบของกรมปศุสัตว์และเป็นฟาร์มแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประเทศนิวซีแลนด์หรือประเทศแห่งผลิตภัณฑ์นม
พอเราทดลองไป3 เดือน
ประยุทธ์ศรีเข็มงามบอกว่าเขาลงทุนสร้างฟาร์มมาตรฐานพัฒนาพันธุกรรมแม่วัวและตั้งเป้าว่าจะผลิตน้ำนมคุณภาพดีไขมันสูงเป็นบาริสต้ามิลค์สำหรับเติมกาแฟแต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจเลิกเลี้ยงโคนมเพราะปัญหาต้นทุนอาหารสัตว์ที่สูงขณะที่ราคาน้ำนมดิบกลับไม่สามารถปรับขึ้นได้ตามต้นทุนเกษตรกรจึงขายนมในราคาที่ขาดทุน
รัฐบาลต้องการอะไร เราทำไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ แต่คุณไม่ให้เราเลยเราทำให้คุณไม่ได้ ต่อให้นโยบายของคุณดี คุณจะเอานมไปขายจักรวาลดาวอังคารจันทร์ดวงจันทร์ คุณก็ แนวความคิดของคุณทำได้ แต่คนทำมันคือเกษตรกร เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกร อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปเกษตรกรอยู่ไม่ได้ ศูนย์รับน้ำนมก็อยู่ไม่ได้ ทุกอย่างอาชีพนี้มันก็จะ ผมว่ามันจะลดลงนะครับ
การที่เกษตรกรเลิกเลี้ยงโคนมมากขึ้นทำให้ปริมาณน้ำนมดิบทั่วประเทศลดลงส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่อเนื่องทั้งสหกรณ์ที่รับซื้อน้ำนมดิบและศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบเอกชนที่ส่งให้โรงงานแปรรูปน้ำนมเมื่อเกษตรกรไปต่อไม่ได้ธุรกิจเหล่านี้ก็ไปต่อไม่ได้เช่นกัน
รู้ก็คือไม่ใช่ ก็คือจะมีแค่แบบ
ทิติขำสิริ
ฮอร์โมนที่เขาถึงจะ
ซึ่งทำฟาร์มโคนมต่อจากรุ่นพ่อตัดสินใจทำศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบแต่ไม่ใช่แค่รับซื้อนมจากเกษตรกรอย่างเดียวเขาลงทุนซื้อวัตถุดิบเพื่อผลิตอาหารสัตว์ที่ขายให้เกษตรกรในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดเพื่อลดต้นทุนเขามองว่าผู้ซื้อน้ำนมดิบต้องช่วยเหลือเกษตรกร
นมเมื่อก่อนเรามี 3,500 ตัน ตอนนี้เหลือ 2,500 ตันแล้ว ก็หายไปก็ 1,000 ตันนะครับ ไม่พออันนั้นคือจำนวนแม่รีดที่หายไป แต่หลาย ๆ ฟาร์มเนี่ยตอนนี้ที่เขาทำกันก็คือขายวัวทดแทน ขาย วัวรุ่น ซึ่งเป็นอนาคตของฟาร์มออกไปก่อน ซึ่งถ้าหลังจากนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใน 2-3 เดือนนี้ ก็ผมว่าเขาก็คงขายวัวรีดต่อ ซึ่งปริมาณน้ำนมก็น่าจะลดมากกว่านี้ ประกอบกับข้างหน้าเนี่ยเราเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว ซึ่งอย่างที่รู้กันหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่วัวจะป่วยเยอะ วัวจะมีปัญหามี โรคปากเท้าเปื่อยเข้ามามีน้ำนมลดเป็นปกติเป็นธรรมชาติของเขาซึ่งเราคาดว่าพอเข้าหน้าฝนแล้วน้ำนมดิบจะลดมากกว่านี้ครับ
ในฐานะเกษตรกรโคนมรุ่นใหม่ที่รวมตัวกันในนามเครือข่ายยุวเกษตรกรโคนมแห่งประเทศไทย พวกเขามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรโคนมถึงเวลาที่ต้องผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งระบบด้วยการทำนโยบายภาคโคนมประเทศไทยและต้องมีการแก้กฎหมายพรบโคนมและผลิตภัณฑ์โคนม
พรบโคนมและผลิตภัณฑ์นมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าเรามี ข้อเสนอในการเรียกว่าแก้ไขพรบและโคนมและผลิตภัณฑ์นมแล้วเนี่ยจะต้องมีการโหวตในสสในสภา แล้วก็ต้องมีการตั้งกรรมาธิการเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นเวทีนั้นแหละครับจะเป็นเวทีที่ให้ทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยกัน แล้วหาจุดที่ลงตัวในการพัฒนาอุตสาหกรรมนมไทยไปด้วยกัน
เครือข่ายยุวเกษตรกรโคนมแห่งประเทศไทยยังเชื่อว่าหากสามารถผลักดันการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างได้จะยังทำให้เกษตรกรรายย่อยยังพอมีโอกาสได้ทำอาชีพเลี้ยงโคนมต่อแต่หากไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรเกษตรกรโคนมเกือบ 18,000 รายซึ่ง70%เป็นเกษตรกรรายย่อยอาจไม่สามารถพยุงอาชีพนี้ต่อไปได้ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทย PBS รายงาน